คลิปนี้ เสียง <laughs> แหม เปิดคลิปเสียงแห้งเลย เอาใหม่ <laughs> อ่านต่อเลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง อยากจะมาเจอคุณ อยากจะมาใช้เวลากับคุณ อยากจะมามีช่วงเวลาสนุกสนานร่วมกัน หรือ ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้หรือเร็วๆนี้จะมีช่วงเวลาพิเศษอะไรเกี่ยวกับคุณและเขาหรือเปล่า เหมือนอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณ หรือไม่งั้นก็คือว่า เขายังไม่เคยมีโอกาสได้อยู่กับคุณในวันพิเศษเลยทุกๆเทศกาล อยากมาใช้เวลาจากคุณกับคุณจังอะไรเงี้ยนะคะ หรืออยากเห็นรอยยิ้ม หรืออยากมีช่วงเวลาที่แบบ เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกับคุณนะคะ Someday we will be happy together and look back and laugh at this mess นะคะ เขาบอกว่าสักวันน่ะ นะคะ เราสองอะค่ะจะได้มีช่วงเวลาที่มีความสุขร่วมกันเนาะนะคะ แบบสามารถย้อนกลับไปดูวันที่เราไม่น่ารักให้กันแล้วแบบเราสามารถยิ้มให้อ่ะ อารมณ์แบบว่าพอผ่านไปแล้วทำไมวันนั้นเราทะเลาะกันได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตอนนี้ใครงอนกันอยู่วะ อุ้ยเขาแอบเผือกค่ะ เรื่องของคุณนะดูสิ น้องแบบมองแบบเผือกเผือกอะค่ะ แอบมองแอบส่องแอบเผือกกินเผือกกินมันเรื่องของคุณด้วยแหละ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างแล้วนะนู่นนี่นั่นนั่นแต่ก่อนตัวคุณอาจจะสนใจเรื่องของเขานะคะกระตือรือร้นของเขาเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้คุณไม่ได้แบบสนใจอยากรู้ความเป็นไปของเขาเพราะว่าคุณอาจจะไปทำเรื่องของตัวเอง ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่กระตุ้นต่อมอยากรู้อยากเห็นของเขาบ้างแล้วนะคะOur happy days always heal me เขาบอกว่า วันเวลาดีๆนะคะ ที่เราเคยมีร่วมกันหรือความทรงจำในวันเวลาดีๆที่เรามีร่วมกันน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบทำให้เขาแบบเหมือนได้รับการเยียวยาหรือแบบทำให้เขาแบบคิดถึงแล้วมันใจฟูดีต่อใจอะไรประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ห่างกันหรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออยู่ไกลกันหรือเปล่าคะ ตอนนี้เขาเหมือนมีหลายเรื่องยุ่งที่เขาบอกอาจจะต้องมีภาระหน้าที่ต้องเผชิญอุปสรรคขวากหนามต่างๆนะคะมรสุมเข้ามาทับถมหรือเปล่าไม่ทราบ หรืออาจจะงานยุ่งงานเยอะหรือโอ้ยหลายๆด้านนะคะแล้วเหมือนอาจจะแบบต้องการกำลังใจจากคุณนะคะอยากให้คุณเป็นกำลังใจให้เขาหน่อย หรือถ้าแต่ก่อนนะคะคุณเคยเป็นกำลังใจให้กับเขาอะค่ะ เขารู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดก็ยังมีคุณเนี่ยที่ทำให้เขามีพลังงานดีๆ มีกำลังใจดีๆ ที่ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคแต่ตอนนี้ไม่เห็นสำหรับบางคนห่างเหินกันไปเนาะ แต่ถ้าเป็นคนที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะเขารู้สึกขอบคุณนะคะ ที่คุณอยู่เคียงข้างเขาไม่ไปไหนคอยเป็นกำลังใจให้เขาในการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตอนนี้ใครบางคนที่อาจจะห่างกันอย่างที่บอก คือเหมือนเขารู้สึกว่ามันมีชีวิตที่มันยุ่งมากๆ แต่มันเหนื่อยตามลำพังอะค่ะ ไม่มีใครที่แบบคอยเป็นที่ พักใจรับฟังหรือแบบส่งมอบกำลังใจดีๆแล้วนึกถึงคุณในวันนั้นแล้วเหมือนเขาแบบ อยากจะจัดการเรื่องที่มันเจอตรงเนี้ยให้มันเสร็จสิ้นแล้วอาจจะอยาก มาใช้เวลาหรือมาเจอหน้าคุณก็ได้นะคะ แต่ก็รู้เหมือนกันค่ะว่าถ้าเขาไม่น่ารักกับคุณเนี่ยเขารู้ว่ามันก็เป็นงานหินไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันที่เขาจะกล้า เข้ามาหาคุณ นะคะ แต่เขาก็บอกว่า I will fight for you จะสู้เพื่อเธอหรือฉันจะทำให้เธอได้เห็นว่าเขาเนี่ยฉันตั้งใจจริงนะอะไรเงี้ยสำหรับเคสที่ไม่น่ารักเนาะแต่ถ้าเป็นเคสที่ปกติไม่ได้มีอะไรก็คือว่า จริงๆทุกวันนี้ที่ฉันทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะฉันก็มีเธอในแผนอนาคตของฉันนะมันมีคำว่าเพื่อเธออยู่ด้วยประมาณนี้ค่ะนะคะเขารู้ค่ะนะคะว่าคุณเป็นคนที่สำคัญกับเขามากๆนะคะและเขาก็รู้แล้วว่าเขาควรจะดูแลคุณยังไงเขาควรจะทำยังไงเพื่อทนุถนอมความสัมพันธ์นี้กรณีที่ดีๆกันอยู่หรือสองบางคนรู้ฉันรู้แล้วคำว่ารู้แล้ว รู้แล้วว่าเธอการที่มีเธอมันดีแค่ไหนเธอมีค่ากับฉันแค่ไหนแต่ ฉันไม่รู้ว่าจะสายไปหรือเปล่าอันเคสนี้คืออาจจะเป็นเคสที่ฉลาดตอนท้าย เพิ่ง get เพิ่งรู้เพิ่งฉลาดอะไรเงี้ยในวันที่คุณอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วตอนนี้เขาเหมือนอยากรู้นะคะรับรู้เรื่องราวของคุณช่วงนี้คุณแบบอาจจะมีการไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะการศึกษาอะไรใหม่ๆหรือ มีงานใหม่ๆหรือมีประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆเข้ามาแล้วเขาแบบมีการมองแล้วแบบ เขาไม่เคยเห็นคุณในด้านนี้มาก่อนน่ะไม่เคยรู้เลยว่าคุณมีมุมนี้ด้วยแล้วเขารู้สึกแบบมันมีความรู้สึกเหมือนตื่นเต้นเหมือนชื่นชมเหมือนยินดีว่าอุ้ยคุณมีด้านนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยนะคะ อาจจะอยากหาเรื่องมาปรึกษาคุณด้วยนะ ในเรื่องที่คุณรู้อ่ะในเรื่องที่คุณรู้เนี่ยบางเคสที่งอนกันอยู่เนี่ยอาจจะหาเรื่องเนี่ยมาปรึกษาคุณโดยเอา point ที่คุณอย่างเช่นคุณอาจจะเป็นคนที่ ศึกษาในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะอะไรก็ตามแต่เหมือนเขาอาจจะแบบอยากจะหาเรื่องมาขอคำแนะนำดีๆจากคุณ ไม่มีให้ค่ะ <laughs> ไม่มีให้ค่ะไปเปิดไป search อากูอยู่ค่ะถ้าเกิดเขาไม่น่ารักนะคะ หรือบางคน คุณก็อาจจะเป็นคนเปิดไพ่นี่แหละนะคะแล้วเขารู้ว่าคุณมีทักษะหรือมี skill หรือมี sense ด้านเนี้ยอาจจะหาเรื่องมาตั้งคำถามกับคุณ อ๋อ ไปดูเจ้าอื่นค่ะ <laughs> ถ้าเป็นเคสที่ไม่น่ารักอะค่ะแต่ถ้าเป็นเคสที่น่ารักอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะแบบ เวลาเห็นคุณทำอะไรที่คุณชอบแล้วศึกษากับมันอย่างจริงจังเนี่ยเขารู้สึกเหมือนเขาแบบ ได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากคุณแล้วเหมือนเขาอยากจะสนับสนุนคุณด้วยค่ะอยากจะเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะ I still have so many pictures of us, even some that you never seen. เขาบอกว่าเขายังมีรูปของคุณเยอะมาก แม้กระทั่งบางรูปคุณก็ไม่เคยเห็น อาจจะตอนที่คุณอยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะมีการแอบถ่ายรูป แอบเซฟรูป แอบเก็บรูปหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่แบบคุณส่งรูปให้เขาแล้วเขาเก็บไว้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็น่าจะมีการดูรูปคุณบ่อยๆ หรือไม่งั้นคือไปหาดูตามโซเชียลของคุณนี่แหละค่ะ เนาะ ก็เป็นแรนดอมสุ่มนะจ๊ะ พลังงานรวมไม่ใช่ specific หรือจำเพาะเจาะจงเรื่องของใครนะคะ ไม่อินเยอะบอกแล้วนะคะ ไม่อินจนแบบว่าต้องมีโอ้ยคำอะไรที่แบบแหม rude ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า rude นะคะหยาบคายมานะคะในต่อสาธารณชนเนาะเก็บไว้นะคะ อยากได้เป็นเรื่องของตัวเองนะคะทักกันเข้ามาได้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ